เดอันปล่อยไว้ได้เนาะ
ปล่อยไว้ได้เพื่ออย่างเราเนี่ย
ที่เนาะ
ที่มึงไหน
ตัดผม
พอนะ
ไปเฮ็ดทรงหัวหยอง
ครับ
โอเว่นโอเว่นโอเว่นไปเอาที่โกยขยะไป
ตัวเนาะ
แล้วคุณเสือกถ่ายวิดีโอในแนวตั้งอีกโอ้
ไปฟังเพลงคุณเบ้ยบอก
การถ่ายวิดีโอในแนวตั้งเป็นการถ่ายที่วิดีโอที่อัปรีย์ที่สุดแม่งเลย
ไปเอาถังขยะตัว
เอาออกไม่กดนะ
อันนั้นเดี๋ยวกูตัดให้
จัดให้กูหยังกูไปโลโดก่อนยังวะ
มึงตัดผมแต่ตอนไหนนะมึงอะ
มกราพวะ
พูดเหลียว
ฮะ
เดี๋ยวปิดโลโดคนเดียว
มึงเราลองเสร็จยัง
เดี๋ยวแล้ว
หูบอกหัวอะไรผู้แรก
ใคร
เนี่ย
นี่บอกเอา อันนี้มึงก็ตัดให้บ้าน ก็ตัดงามนี่หว่า
เป็นอย่างนี้บ่งามมัน
แม่งตัดยังไงเนี่ยโอ้เป็นภาษาไทยไทยไทยสิ
บ่โถมึงลองตัดมึงเด้อ
ให้ ตัดให้เว้นเบิ่งดุยผมไม่เริ่มยาวเนี่ย
กี้เนี่ยวายคือหาเนี่ย
ลองให้พี่บอลตัดเบิ่ง
แม่งเบิ่งทรงนี่แม่งนางหัวนี่
กดนวดออกน้ำกดนวดออกน้ำใส่เครื่องนะโกงนะ
บอมันนี่ขึ้นไป มันคือเป็นอะไรลุยๆใช่ไหมอ๋ออันนั้น
นี่มันก็อีมาปลูกมันเนาะ
เอาดีๆ